โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนที่ดูวิดีโอชุดนี้อยู่แล้วก็รอบสด วันนี้ครูอัดรอบสดกับห้องม.4/9 ปี 63 นะครับ ที่ต้องบอกพศด้วยเพราะตอนนี้ คนที่กำลังดูอยู่ไม่รู้พศอะไร อาจจะเป็นอีก10 ปีแล้วนะครับ เพราะวิดีโอชุดนี้จะขึ้นไปอยู่ใน YouTube ตลอดนิรันดร์กาล หัวข้อในวันนี้แต่ก่อนอื่นช่วงนี้ครูใส่แมสเพราะว่าโควิด ขออนุญาตเอาออกแป๊บหนึ่งนะฉุกเฉิน มา หัวข้อวันนี้คือ เดี๋ยวจิ้มจอให้ครูหน่อยครูกลัวไม่โฟกัสที่จอ ชื่อเรื่องว่า
ขอเรียนเชิญท่านตะวัน ศิวลี วงศ์เดช และท่านรองอำนวยการฝ่ายการศึกษาที่ห้องผู้อำนวยการในเวลานี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านตะวัน
เดี๋ยวเราฟังประกาศไปด้วยกันนะครับ
และท่านรองอำนวยการฝ่ายการศึกษาที่ห้องผู้อำนวยการในเวลานี้ค่ะ
โอเคครับประกาศเสร็จแล้วแหละ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อหัวข้อว่าเศษส่วน พหุนาม เศษส่วนพหุนาม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเศษส่วนพหุนามคืออะไร อันดับแรกมันจะต้องมีเครื่องหมาย เศษส่วน เพราะไม่งั้นมันจะไม่เรียกว่าเศษส่วนพหุนาม อันดับที่สองคือ มันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ที่ ด้านบนและอยู่ที่ด้าน ล่าง ซึ่งอะไรสักอย่างที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขธรรมดา หรืออาจจะเป็นสัมประสิทธิ์ตัวแปรพร้อม ดีกรีก็ได้ แบบนี้ ถ้ามีครบทั้งบนและล่าง ก็ถือว่าเป็นเศษส่วนพหุนาม หรืออาจจะมาแบบ full option มาแบบยาวๆเลยอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเศษส่วนพหุนาม หรือมาแบบสั้นๆเมื่อกี้เฉพาะเลข7ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะครับ มา ทีนี้เศษส่วนพหุนามเรื่องที่เราจะเรียนหลังจากที่รู้จักเศษส่วนพหุนามไปแล้ว ว่าหน้าตามันคืออะไรเช่นอันนี้ก็ถือว่า เป็นเศษส่วนพหุนามเพราะว่า 1 มีด้านบน 2 มีด้าน ล่าง ภาษาคณิตศาสตร์มันจะดูยากเขาเรียกด้านบนว่า ตัวเศษด้านล่างก็คือตัว ส่วนเฉยๆครูขอเรียกบนกับล่างเนาะมันจะได้สื่อสารกับพวกเราได้ง่ายกว่า มา เป้าหมายวันนี้ถ้าเวลาพอก็คือครูอยากสอนพวกเราให้ คูณกับหารเป็นก่อน เป็นครั้งแรกนะที่จะสอนคูณกับหารก่อน บวกลบนี้จะเก็บไว้ทีหลัง สาเหตุเพราะว่าบวกลบมันสอนแล้วใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะวันนี้เวลาเราเหลือน้อยนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวครูสอนนับ ก่อน แบบนี้เขาเรียกว่าเศษส่วนพหุนาม1พจน์เนี่ยเรียกว่า1พจน์ แบบไหนอีก1พจน์อันนี้ก็1พจน์ แต่เป็น1พจน์ที่ค่อนข้าง ใหญ่1พจน์ที่ค่อนข้างใหญ่คือเราต้องนับเป็นก่อน แบบนี้เรียกว่า2พจน์กำลังทำอะไรกันอยู่ด้วย คูณนะอันนี้คือ2พจน์นะครับเดี๋ยวสอนนับแป๊บหนึ่งเนาะเบื้องต้นคือต้องนับเป็นอันนี้2พจน์กำลังคูณ อันนี้2พจน์กำลังหารกันอยู่วันนี้เราจะเรียนคูณหารก่อนเนาะ2พจน์กำลังหาร อันนี้กี่พจน์ครับ3พจน์นะครับแม้ว่ามันจะจ่อยๆนี่ก็นับ1พจน์นะครับไม่ใช่ว่าจ่อยไม่นับมันนะครับ1พจน์บวก1พจน์บวก1พจน์ เป็น3พจน์ อันนี้2พจน์เป็นต้น อันนี้กี่พจน์เนี่ย ข้อ 8.1 กี่พจน์ นับไงวะเนี่ย2นะครับข้างซ้ายก้อนนี้คือบิ๊กเบิ้มเลยใช่ไหม1พจน์ข้างขวาก็อีก1พจน์ใหญ่ๆมันจะใหญ่หรือเล็กไม่แคร์นะครับ เมื่อกี้เห็นทั้งเล็กทั้งใหญ่มาแล้วเนาะเช่นอันนี้ก็เล็กๆกี่พจน์เนี่ย ก็1 2ถ้ามันมีข้างนี้เลยก็นับเป็น3แถมไปด้วยเลย พูดง่ายๆว่านับหมด อันนี้ก็1 2 3ได้นะครับเป็นต้นเป็นต้นนะ สอนนับเฉยๆสอนนับเฉยๆมาเป้าหมายวันนี้ ทำแบบ1พจน์ก่อนละกัน ขั้นแรก step แรกอยู่ที่โจทย์1พจน์ โจทย์1พจน์หลักการทำโจทย์ของมันคือเขียนไว้ก่อน ถ้าเจอโจทย์แค่พจน์เดียวทำอะไร เช่นข้อนี้จงทำให้เป็นผลสำเร็จโจทย์1พจน์สิ่งที่เราต้องทำก็คือขั้นตอนที่1คือ แยก ตัวประกอบ2ตัด3คูณดอกจันไว้ว่า ไม่จำเป็น คำว่าแยกตัวประกอบต่อไปนี้โอ้จริงๆตัดชื่อเต็มๆคือมันตัดทอนเนาะตัดทอนแยกตัวประกอบครูจะเรียกแค่คำแรกเท่านั้นนะคือเรียกว่าแยกเรียกว่าตัดแล้วกันเนาะจะได้เซฟเวลา มา แยกตัวประกอบเราสามารถใช้ความรู้ทุกอย่างที่เราเคยเรียนมาแยกได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปเรียนหา ไม่จำเป็นต้องไปใช้การแยกแบบหารสังเคราะห์ที่เราเรียนเมื่อวานเสมอไปนะ เอาวิธีไหนก็ได้วิธีม.ต้นม.1 ม.2 ม.3 หรือวิธีม.4 ที่เพิ่งเรียนมาล่าสุดนี้ได้หมดนะครับ ถ้ามันทำได้ใช้เลยใช้ความรู้ม.ไหนก็ได้ มาเดี๋ยวลองดูข้อที่ 7.1 แบบนี้เรียกว่าโจทย์1พจน์โจทย์1พจน์ขั้นแรกคือแยกตัวประกอบ เราจะแยกด้านบนหรือด้านล่างก่อนก็ได้ไม่ว่ากันถ้านักเรียนคิดด้านล่างก่อน ถ้ามันออกง่ายกว่าก็คิดด้านล่างถ้าด้านบนมันง่ายกว่าก็คิดด้านบนไม่มีข้อบังคับว่าต้องคิดด้านไหนก่อนนะ แล้วถ้ามันยากสำหรับเราทุกข้าง <laughs> ก็จำเป็นต้องคิดให้ออกนะ มาเอาอันไหนก่อนดีแยก โอเคมีใครไหวไหมแยกอันไหนออก ก้อนนี้ขอดูด้านล่างก่อนนะครับด้านล่าง x ลบ1มันเป็นตาเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นได้ไหม x ลบ1 x ลบ1เปลี่ยนเป็นอะไรได้ไหม ไม่น่าได้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ตัวที่มักแยกได้ มันมักจะมีเลขอยู่ข้างหน้าด้วยเช่นแบบนี้ แบบนี้แยกได้ แยกเป็นอะไร แยกเป็น2คูณ x ลบ5นี่คือตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่างเฉยๆนี่คือการแยกแบบเบสิก บางคนอาจารย์ทำไมมันแยกได้แบบนี้วิธีเช็คนักเรียนลองคูณเข้าเลยครับ2คูณ x ได้ 2x 2คูณ5ก็เป็นลบ10วิธีแยกแบบนี้เขาเรียกว่าวิธีดึงตัวร่วม แต่ครูคงไม่สามารถใช้เวลาของเด็กม.4 มาสอนวิธีม.ต้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถือติต่างว่าพวกเรายังจำได้ทุกวิธีของม.ต้นเนาะ เนื่องจากด้านล่างดูสภาพของมันแล้วไม่เป็นตาแยกอะไรได้เลยเพราะ มันน้อยมากๆแล้วไม่รู้จะไปแยกอะไรมัน ก็ อยู่เท่าเดิมแยกไม่ได้ ส่วนใหญ่เลขน้อยๆจะแยกไม่ค่อยได้นะครับเลขเยอะๆจะชอบแยกได้ ครูใช้คำว่าส่วนใหญ่เด้อ ด้านบนเลขเยอะแน่นอน x ตั้งกำลัง3มันน่าจะแยกได้บ้างแหละ แยกยังไงดี ครูเขียนตารางก่อน คิดรอครูเตรียมตารางให้คะแนนก่อน พรุ่งนี้เจอครูไหมครับ เจองั้น ก็ไม่รีบมากห้องเมื่อกี้คือเราจะหยุด10วันห้องเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหแจกสะบั้นหันแหลกพอเขาหยุดยาวประมาณ10กว่าวัน มีใครแยกตัวด้านบนได้ไหมครับ ครูไม่อยากรีบนะครูค่อยๆไปเนี่ย โอเคความรู้น่าจะคืนครูม.3 ก่อนขึ้นมาม.4 แล้วนะฮะ แยกได้ไหม สูตรมันอยู่หลังสมุดโรงเรียนนารีนุกูล
พวกหนูขอลองพูดได้ไหม
ได้
หน้า หน้าลบหลังคูณหลังกำลังสองเอ้ยหน้าลบหลังคูณ หน้า หน้ากำลังสองบวกหน้าบวกหลัง
บวกหน้า หลัง บวกหน้าหลังอันนี้ครูช่วยอันนี้ครูช่วย
มาค่ะ
ต่ออีกก้อนหนึ่งมาด้านหลังมี3ก้อน
บวกหลัง กำลังสอง
ให้ประเดิมจำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าหายากมากๆครับเลขที่ครับ
เลขที่26ค่ะ
นักเรียนครับถ้าจำอันนี้ไม่ต้องตกใจว่าทำไมครูตะวันไม่สอนนะครับนี่มันคือสูตรสมัยม.2 หรือม.3 ตัวนี้
ม.1
คุ้นๆไหมไอ้คำว่าหน้าหลังอะไรเนี่ย
มสาม
ม.3 ใช่ไหมหรือม.2
มสองค่ะมสอง
ม 2
สูตรของมันชื่อสูตรว่าผลต่างกำลัง3ครับผลต่างกำลัง3ถึงกับหันไปถามเพื่อนกูเคยเรียนด้วยเหรอวะอะไรเนี่ย เคยนะครับเคยเด็กม.3 ต้องเคยเรียนยกเว้นวันนั้นเราไปเตะบอล ผู้หญิงก็อาจจะไปเต้นยาง มาพร้อมแยกแล้วนะครับหน้าคือ x หลังคือเลข
หนึ่ง
1ตรงนี้ครูไม่ได้เจาะลึกนะปกติแทบจะไม่เขียนสูตรให้ดูแต่พวกเราครูเขียนสูตรให้ดูเฉยๆนะ หน้ากำลังสองก็ x กำลังสอง บวก หน้าหลังหน้าหลังก็เป็น x เจอ1ก็ได้ x เลข1ไม่ต้องเขียนหรอกเนาะ x 1 x 1ก็คือ x นั่นแหละ บวกหลังกำลังสอง1กำลังสองก็ได้1จบแยกต่อไม่ได้แล้วเพราะมันใช้สูตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือสูตรการแยกที่ชื่อว่าผลต่างกำลังสามนะครับ ใครที่อยากรื้อฟื้นสูตรต่างๆจะอยู่ในสมุดโรงเรียนนารีนุกูลด้านหลังสุดนะถ้าครูจำไม่ผิด มีไหมครับคนที่เปิดสมุดอยู่ตอนนี้มีไหม
อืม
หรือปีนี้อาจจะไม่พิมพ์ก็ได้นะมันแล้วแต่ปีไหม
มีค่ะ
มีอยู่ด้านหลังเลย
มี
ดอกจันไว้ให้คนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นี่คือสูตรสมัยม.3 อย่าตกใจว่าทำไมบางคนลืมบางคนจำได้เพราะมันผ่านมาค่อนข้างนาน โอเคครับ step ที่1แยกตัวประกอบเราได้ทำการแยกไปแล้วครับ step ที่2คือตัดทอน อะไรที่มันเหมือนเหมือนกันนั่นแหละตัดกันเลย นี่ไงเหมือนกันเป๊ะ ต้องเหมือนกันเป๊ะ 100% นะครับ ถึงตัดกันได้ เท่าที่ดูข้อนี้น่าจะตัดกันได้แค่1คู่อันนี้ขอเรียกว่าเป็น1คู่นะ น่าจะหมดแล้วเนาะไม่มีใครตัดกันได้แล้วเพราะนั้นข้อนี้ เหลือแค่ x กำลังสองบวก x บวก1 step ที่3คูณครูดอกจันไว้ว่าไม่จำเป็นเพราะอะไร เพราะบางข้อมันเหลือหลายตัวแต่ข้อนี้มันเหลือแค่ทีมเดียวไม่รู้จะไปคูณกับใครก็ไม่ต้องคูณ ก็ติดไว้แบบนี้แหละไม่ต้องไปคูณ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ จบนี่คือเฉลยข้อ 7.1 ต่อไปข้อ 7.2 โจทย์1พจน์เริ่มต้นที่ step แรกอีกเหมือนเดิม step แรกคือ step ที่ชื่อว่าแยกตัวประกอบรอบนี้ใบ้ให้เลยว่ามันแยกได้ทั้งด้านบนและแยกได้ทั้งด้านล่าง ด้านล่างช่วยแล้วกันเพราะดูแล้วพวกเราน่าจะลืมไปค่อนข้างเยอะ ด้านบน ก็2วงด้านล่างก็2วง มา มีให้ด้านบน A ตัวหนึ่งด้านล่าง B ตัวหนึ่งA ตัวหนึ่งเหมือนกันมีใครแยกไหวไหม เอาด้านไหนครับ
ด้านบนครับ
ด้านบนแยกเป็นอะไรครับ
อ่า
หรือถ้าจะดีช่วยพูดสูตรให้เพื่อนฟังก็ได้เพื่อนบางคนเขาลืมสูตรไปแล้ว
อู้
หรือเราไม่อยากใช้สูตรเราแยกเลยมา
อ่า2x ลบสาม
เยี่ยมครับ
สองอีก2x ลบบวกสามครับเอ้ย2x ลบบวกสามครับ
พอมันถูกแล้วไหม ตรงกับสูตรแล้วกันเนาะใครที่มีหนังสือนารีอยู่มันตรงกับสูตรที่ชื่อว่าหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังชื่ออย่างเป็นทางการของมันคือผลต่างกำลังสองครับ ปัญหาคือบทนี้เราจะเริ่มอาการแย่ถ้าความรู้พื้นฐานของเราลืมไปแล้วนะครับ เลขที่ครับ
33ครับ
33ถ้าตอบอันนี้ยากได้เนี่ยเอา A ไปเลยนะครับไม่ห่วงคะแนนครับ ด้านล่างง่ายกว่าด้านบนใบให้ด้านล่างมีคนยกแล้วฮะด้านล่างแยกยังไงดี
2x บวก3คูณ x ลบ1
อันนี้ชื่อวิธีอะไรเนี่ย
เออ
คุ้นไหมสมัยม.3 เรียกว่าอะไร ทำไมหนูแยกเป็นถ้าคนที่แยกเป็นมันก็ควรจะรู้จักชื่อมันหน่อย ครูม.3 พาเรียกว่าอะไรวิธีนี้ ถ้าลืมครับสมัยก่อนครูเขาอาจจะใช้คำว่าแยกสองวงเล็บเคยได้ยินคำนี้ไหมแยกสองวงเล็บนักเรียน โอเคครับ step ที่1จบแล้วครับการแยกตัวประกอบจบแล้วต่อไปตัดทอน อะไรที่เหมือนกันเป๊ะๆตัดกันได้เลยครับเพราะฉะนั้น ตัดเลยก็จะเป็น 2x บวก3ตัดกับ 2x บวก3ที่เหลือมันไม่เหมือนกันอย่าไปตัดนะครับห้ามเอา x ไปตัด x เด็ดขาดนะครับห้าม เวลาตัดต้องตัดทั้งก้อนนะอย่าไปตัดแค่ตัวใดตัวหนึ่งต้องตัดทั้งก้อน โอเคจบครับสรุปตัดไม่ได้แล้วก็ตอบเพ้อก็เป็นด้านบนคือ 2x ลบ3ด้านล่างคือ x ลบ1ขอแทรกนิดนึงถ้าด้านบนมันเป็นลบ1ด้วยกันทั้งคู่ตัดได้ไหม ตัดได้ไหม เยี่ยมนะครับห้ามคือถ้าจะตัดได้มันต้องเป็นยังไงเหมือนกันแบบ 100% นะครับอันนี้คือเกือบเหมือนนะเนี่ยเกือบเหมือนแต่มันไม่เหมือนนะ โอเคครูแก้กลับคืนนะเป็นเลข3นะ จบแล้วครับไม่มีอะไรให้คูณเลยครับไม่ต้องไปคูณอะไรให้เสียเวลา จบไปแล้วนะครับนั่นคือโจทย์แบบ1พจน์ครับต่อไปครูจะสอนการคูณบ้าง การคูณขอเรียก step สั้นๆนะครับ step คือ แยก คูณแป๊บนึง แยก ตัด คงรู้เนาะแยกคือแยกอะไรตัดคือตัดอะไรคูณ เหมือนเดิมดอกจันไว้คือ ไม่จำเป็น
ตามไม่ไหน
การคูณนี่ไม่จำเป็นนะครับ
ดูนะ
ขอแถมไปด้วยเลยการหาร แยก แยก ตัด มันมี step เยอะนิดนึง เปลี่ยนหาร แป๊บนึงแป๊บนึง ครูข้ามขั้นตอน เอาเปลี่ยนหารมาวางไว้ข้างหน้า แยก เปลี่ยนหาร เป็น คูณแล้วก็ กับเศษ เป็น ส่วนแล้วค่อย ตัด ตัดเสร็จแล้วก็ค่อย คูณเหมือนเดิมดอกจันไว้ว่าไม่จำเป็น มาเนาะมาลองดูเนาะ เพิ่งได้2คน มาครับการคูณครับโอ้โหแยกโคตรเยอะ step แรกแยก เนื่องจากข้อนี้มันเยอะมากแสดงว่าข้อนี้ต้องแยกได้เยอะมากเดี๋ยวครูเตรียมวงเล็บไว้รอเลยนะ ตัวแรกตัวที่2ตัวที่3ตัวที่โอ้แยกได้เยอะมากเลยครับ มามีใครเอาอันไหนไหมครับ ถ้าไหวตัวไหนเดี๋ยวครูตั้งชื่อก่อนชุดกอชุดขอชุดคอชุดงอ มีใครแยกชุดไหนได้ โชว์ตัวเลยนะครับ แถวแรกมาแล้วครับแถวแรกเอาชุดไหนคะ
ชุดคอ
ชุดคอควายอ่ะว่ามาเลยคอควายง่ายอยู่ค่ะ
x ลบสอง x บวกสอง
หนูใช้ความรู้เรื่องอะไรคะอันนี้ ผล ถูกตอบมั่นใจนะคะตอบผิดไม่เป็นไรผลต่างกำลังสองนะครับชุดคอควาย เดี๋ยวทำเลขที่นะเอาให้มันครบ4ชุดก่อน เหลือ3ชุดครับกอไก่ขอไข่งองูมาค่ะชุดไหนลูก นู่นทางโน้นยกก่อน
กอไก่ค่ะ
กอไก่ อ่ะแยกก่อนเดี๋ยวถาม แยกเลย x
x ลบสาม
หนูใช้ความรู้เรื่องอะไรคะ
การดึงตัวร่วมค่ะ
เยี่ยมค่ะนี่เรียกว่าดึงตัวร่วมนะครับดึงตัวร่วม จริงๆถ้าใครที่รู้ว่าตัวเองลืมความรู้พวกนี้ ก็โน้ตเอาไว้ดึงตัวร่วมอันนี้ผลต่างกำลังสอง คือกลับบ้านไปจะได้ไปเปิดดูในหนังสือม.3 หน่อยว่าอ๋อดึงตัวร่วมมันคืออันนี้นี่เองฉันลืมได้ยังไงฉันเรียนมาแล้วอะไรแบบนี้ เหลือ2ตัวให้หนูคือขอไข่กับงองู
ขอไข่ค่ะ
อ่ะขอไข่เอาขอไข่ง่าย
x บวกหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวหนูตอบยังว่าวันนี้
ตอบแล้วค่ะแต่ว่าครูยังไม่ให้
อ๋อ ครูแค่ยังไม่ถามเลขที่ใช่ไหม
ค่ะ
แป๊บหนึ่งงั้นกันสิทธิ์ไว้ให้เพื่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูจะกลับมาถามเลขที่หนูอยู่ มีใครที่ยังไม่ได้ตอบแล้วต้องการจัดการขอไข่หรือไม่ก็งองูไหมครับ ความรู้ที่ครูจะใบ้เลยคือชื่อว่าแยกสองวงเล็บธรรมดาไม่ต้องไปใช้สูตรอะไรให้วุ่นวาย แยกสองวงเล็บธรรมดาเลยครับ มาค่ะหนูจะแยกตัวไหนขอไข่หรืององูขอไข่มา
x บวกหนึ่ง
x บวก 1ถูกค่ะเรียบร้อยนี่แยกสองวงเล็บธรรมดานะไม่มีชื่อเลยนะไม่มีชื่ออลังการ
ลบสอง
ตัวสุดท้ายใช้ความรู้เดิมความรู้ขอไข่เลยความรู้เดียวกัน มีใครแยกก้อนนี้ได้บ้าง มาค่ะ
x บวกสาม x ลบสอง
ผิดนิดเดียว ผิดนิดเดียวเลย 99% แล้วเนี่ย ผิดนิดเดียวแก้หน่อยแก้หน่อยเจ้าของข้อนิดเดียวจริงๆด้วย เดี๋ยวเขาโค้ให้เขาแก้อยู่เขาผิดแค่ 1% นอกนั้นเขาถูกแล้วไง
X ลบสาม x
มันสับกันเฉยๆครูเลยบอกว่านิดเดียว ทำไมต้องเป็นลบอ่ะทำไมครูไม่เอาบวก ทำไมครูดูออกมันดูยังไงครับว่าต้องลบแล้วค่อยบวกไม่ใช่บวกแล้วค่อยลบ มันสังเกตยังไง เพราะว่าครูอยากรู้ว่าหนูดูยังไง
ไอ หลัง x เป็นลบค่ะ
แล้วแต่แล้วกันเนาะมันมีวิธีดูหลายแบบเนาะ พอและแล้วเราก็แยกตัวประกอบเสร็จสิ้นครับ โควต้าคะแนนถัดไปคือ step ไหน step ที่2คือการตัดทอน บนตัดกับล่างเท่านั้นนะบนไม่ตัดกับบนนะบนต้องตัดกับล่างล่างอยู่ไหนก็ได้ขอให้มันล่าง ข้อนี้ตัดสะบั้นหันแหลกเลยครับบอกเลยตัดได้เยอะมาก มีใครอยากตัดไหมฮะยกมือเลยง่ายๆง่ายกว่าเขาอีก เนื่องจากคนสองคนที่ยกคนหนึ่งเราได้แล้วใช่ไหม เราได้หรือยังคะ มันจะมีได้แบบแค่ยังไม่ได้ถามเลขที่นะ มาค่ะ
X ลบสามตัดกับ x ลบสาม
โอเคคู่ที่หนึ่ง
แล้วก็ x ลบสองตัดกับ x ลบ
คู่ที่สอง
x บวกสองตัดกับ x บวกสองค่ะ
คู่ที่สาม
ค่ะเหลือ x ส่วน x บวกหนึ่ง
โอเค จบแล้วครับ x ตัด x ได้ไหม ได้ไหม ทำไมถึงไม่ได้
ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน 100% คนหนึ่ง x เฉยๆคนหนึ่ง x บวก1ห้ามตัดกันเด็ดขาดนะครับ